โสติเตโหตุสัพพทา ยินดีต้อนรับ สู่อารามออนไลน์ชุบชูใจในยามวิกฤต ข้อธรรมประจำวันนี้ เป็นคติธรรม ของนักปราชญ์ราชบัณฑิต ท่านว่าไว้ไม่ใช่ของพระอาจารย์นะไม่ใช่ของพระอาจารย์แต่พระอาจารย์ไปหยิบมาเล่าต่ออีกทีหนึ่งเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ก็แล้วกัน นั่นก็คือพูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นภัย ใจอย่าให้เป็นทุกข์ พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นภัย ใจอย่าให้เป็นทุกข์ โยมช่วยกันเขียนแทนคำว่าสาธุ แทนการกดไลค์คือนะ เขียนเข้ามาเป็นข้อธรรมประจำวันคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นภัยใจอย่าให้เป็นทุกข์เอาละนิมนต์พระวิทยากรทั้งสองรูปเข้ามานั่งจะแจกหัวข้อธรรมให้บรรยายกันแบบสดๆเลยทีเดียว วันก่อนพระอาจารย์ได้พูดไปแล้วนะว่าพูดอย่าให้เป็นพิษ อธิบายแล้วว่าคำพูดที่ดีเป็นยังไง คิดอย่าให้เป็นภัยมอบหมายให้ท่านอารยัน ใจอย่าให้เป็นทุกข์มอบหมายให้ด็อกเตอร์พระมหาสันทัด สามรูปเราจะบรรยายกันคนละหนึ่งหัวข้อคมธรรมประจำวันนี้นะ พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นภัยใจอย่าให้เป็นทุกข์เขียนลงในคอมเมนต์โยมจะได้มีข้อธรรมประจำวันทุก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 วันที่ดูให้มีความรู้ความเข้าใจธรรมะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น คนเราที่ทุกข์อยู่ทุกวันนี้ จำไว้นะ ใครก็ตามที่กำลังทุกข์ เพราะว่าคนนั้นอยู่ห่างธรรมะ ใครก็ตามที่กำลังมีความสุขเพราะว่าคนนั้นอยู่ใกล้ธรรมะ จึงพูดได้อย่างหนึ่งว่า ใกล้ธรรม ไกลทุกข์ ใกล้ทุกข์ ไกลธรรม ใกล้ธรรม จึงไกลทุกข์ ใกล้ทุกข์ เพราะไกลธรรม จำได้ไหม ใกล้ธรรม จึงไกลทุกข์ ใกล้ทุกข์ เพราะไกลธรรม ฉะนั้นอยากรู้ว่าเราอะ เป็นคนมีธรรมะธรรมโมไหมวัดระดับความสุขความทุกข์ในหัวใจถ้าเรามีความสุขมากๆเป็นไปได้ว่า ชีวิตของเรานั้นมีธรรมนำทางแต่ถ้าเราอยู่ที่ไหนก็ตามก็เต็มไปด้วยความทุกข์ก็แสดงว่าเราไม่ได้เอาธรรมมานำทาง นี่เป็นหลักการตรวจสอบชีวิตพระพุทธองค์ท่านเรียกว่า กระจกแห่งธรรมธรรมาทาสะแปลว่ากระจกแห่งธรรม พูดอย่าให้เป็นพิษ คือให้รู้จักการพูด เวลาที่เราพูดการพูดมีสองอย่างหนึ่งพูดแล้วคนที่อยู่ข้างหน้า ฟังแล้ว เต็มไปด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจ พูดอย่างหนึ่งว่าพูดแล้วก็วงแตก คนอย่างนี้ปากเป็นต่อเป็นแตน ต่อก็คือต่อยแตนก็คือต่อย ใครมาใกล้ก็ต่อย เวลาพูดทีนะปล่อยรังแตนออกมา ปล่อยแตนออกมาเป็นรังๆเลยกัดคนนั้นจิกคนนี้ นี่เนี่ยคือพูดเป็นพิษนะ กับคนอีกประเภทหนึ่งพูดแล้วดอกไม้ผลิบานออกมาที่ปาก พูดแล้วฟังสดชื่นรื่นใจ ฟังแล้วสบายจิตสบายใจ ฟังแล้วเกิดแสงสว่างเกิดปัญญาสว่างไสว เกิดแล้วมีความฟังแล้วมีความหวังและกำลังใจ นี่คือคนที่รู้จักพูด ดังนั้นเวลาเราพูด พูดแล้วเหมือนมีรังต่อรังแตนมาทำรังที่ปาก ทำให้คนข้างหน้าเจ็บไปตามๆกันหรือเปล่า หรือว่าพูดแล้วมีสวนดอกไม้มาอยู่ที่ปาก พูดแล้วสดชื่นรื่นเย็นฟังแล้วสบายจิตสบายใจมีขวัญมีกำลังใจ นี่ทุกวันนี้ เราเคยสังเกตไหมว่าเราพูดแบบไหน พูดแล้วปล่อยให้ปากเป็นรังต่อรังแตน ทำให้คนที่อยู่ข้างหน้าเจ็บ หรือว่าพูดแล้วมีดอกไม้ผลิบานออกมาจากปากเคยสังเกตกันบ้างหรือไม่ เราพูดกันอยู่ทุกวัน แต่ไม่ใช่ว่าคนที่พูดอยู่ทุกวันเป็นคนพูดเป็น พูดจึงมีสองอย่างหนึ่งพูดได้ อ้าปากก็พูดเลยไม่ต้องคิดมาก ไม่สนคุณภาพของการพูดสองพูดเป็นทุกคำที่พูดเป็นคำที่มีความหมาย เป็นคำที่ดีงามเป็นคำที่มีสาระประโยชน์ สุนทรภู่ครูกวีท่านพูดเอาไว้ให้เห็นความสำคัญของคำพูด ท่านบอกว่าเป็นมนุษย์ สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ ย้ำอีกครั้งหนึ่งให้สำรวจตรวจสอบตัวเองว่า เราพูดแล้วมีต่อมีแตนบินออกมาจากปาก ต่อยคนนั้นกัดคนนี้หรือเปล่า หรือว่าเราพูดแล้วมีดอกไม้ผลิบานออกมาจากปากทำให้คนที่ฟังสดชื่นรื่นเย็นอบอุ่นไปถึงสามฤดูหนาว เรา เป็นนักพูดแบบไหนกัน ถามใจตัวเองดูสิ ถ้ารู้แล้วถ้ารู้ว่าเราพูดแล้วทำให้คนที่อยู่ข้างหน้าเจ็บทุกครั้ง กัดคนอื่นแขวะคนอื่นแซะคนอื่นตัดสินคนอื่นโดยไม่ระมัดระวังวาจาอย่างนี้ให้เลิกเสีย แต่ถ้าเราพูดแล้วเราคิดอย่างดีพูดแล้วทำให้คนที่อยู่ข้างหน้าสบายอกสบายใจชื่นอกชื่นใจมีความหวังมีกำลังใจมีเกียรติมีศักดิ์ศรีถ้าพูดดีอย่างนี้ ก็พูดต่อไปเอานะพูดอยู่ทุกวันนะ พูดดีขอให้เป็นสีแก่ปาก พูดมากก็ให้ระวังไว้ปากอาจจะมีสี โบราณอาจารย์ท่านเตือนไว้อย่างนี้นะ นี่คือหนึ่งในคมธรรมประจำวันนี้ พูดอย่าให้เป็นพิษ ต่อไปไปฟังคิดอย่าให้เป็นภัยท่านอารยันแล้วจบด้วยใจอย่าให้เป็นทุกข์จากท่านดอกเตอร์พระมหาสันทัด
คิดอย่าให้เป็นภัยครับอาจารย์
อืม
คิดอย่าให้เป็นภัย ไม่ใช่คิดแบบต่อแบบแตนนะครับ
อืม
แต่คิดอย่าให้เป็นภัย คิดยังไง คิดมีอยู่สองแบบครับ
อืม
แบบแรกเนี่ยก็คือคิดบวก แบบที่สองเรียกว่าคิดลบ คิดบวกในภาษาพุทธก็เรียกว่ากุศลภาวนา ในภาษาทั่วไปเรียกว่าการมีทัศนคติเชิงบวก คิดลบในภาษาอังกฤษเรียกว่า fixed mindset ในภาษาพุทธเรียกว่ากุศลอกุศลภาวนา ภาษาไทยเรียกว่าการคิดเชิงลบ เห็นหรือยังว่าความคิดมีอยู่สองทาง หนึ่งคือคิดเป็นเทียนหอม สองคือคิดทำร้ายตัวเอง ดังนั้นในอริยมรรคมีองค์แปด หลังจากสัมมาทิฏฐิ right understanding ก็จะเป็นสัมมาสังกัปปะ นั่นคือ right thought นั่นคือ right thought คือความคิด แต่เราจะใช้ความคิดไปในแง่ไหน หนึ่งก็คือใช้ความคิดไปในแง่ลบ คือทำร้ายตัวเอง ทำร้ายตัวเองยังไง บางคนเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแค่หนึ่ง แต่เราเนี่ยกลับไปคูณสิบให้มัน ให้เราเจ็บปวดมากยิ่งขึ้น บางคนเนี่ยแฟนบอกเลิกไปตั้งนานแล้วเลิกกันไปตั้งนาน บางคนเนี่ยคนนั้นว่าให้เราแขวะเรา แต่เรากลับเก็บมาคิด เอามีดเล่มเดิมในอดีตมาปักตัวเองกรีดตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก ให้ตัวเองร้องไห้ซ้ำแล้วซ้ำอีก นี่เป็นการคิดที่เป็นภัย หรือเราฟุ้งซ่าน เราคิดมาก จนบางคนจิตตก ทุกข์ในหัวดีไซน์ความทุกข์ให้ตัวเอง เหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้น แต่ดันไปซ้อมทุกข์ ดันไปซ้อมร้องไห้ ทั้งๆที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นไหม We don't know นะว่ามันจะ happen or not มันจะเกิดขึ้นไหม เฮาบอกโห จ้าเนี่ยเฮาตุกก่อนไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยเห็นหรือยังว่าความคิดมันทำร้ายเราแค่ไหน ถ้าเราใช้มันทำร้ายตัวเอง ถ้าเราใช้มันทำร้ายตัวเอง นี่ลองทบทวนในชีวิตของเราดู ที่เราทุกข์ ที่เราเจ็บปวด ที่เราฟุ้งซ่าน ที่เราไม่มีความสุขเนี่ย นั่นเป็นเพราะความคิดแทบจะทั้งนั้นเลยนะ เหตุการณ์ภายนอกมันเกิดขึ้นแล้วมันจบแค่ตรงนั้น แต่ที่เรายังทุกข์ไม่จบ เพราะเรายังคิดถึงมันอยู่ นี่คือการคิดที่เป็นภัย หรือ fixed mindset การคิดลบ การคิดในเชิงอกุศลภาวนาในภาษาพุทธ ต่อไปเรามาดูว่าคิดทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้ยังไง นั่นก็คือการคิดแบบกุศลภาวนา หรือ growth mindset หรือการคิดบวก การคิดในแง่ดี แง่งาม การมองเห็นวิกฤต การมองเห็นโอกาสในวิกฤต โยมลองคิดดูนะว่าเครื่องบินสองพี่น้องตระกูลไรส์เนี่ยที่เราบินได้ทุกวันนี้เกิดจากไอเดียหรือความคิด ของสองพี่น้องตระกูลไรส์ทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาได้เยอะในการบินข้ามประเทศข้ามโลกไปได้หมดเลย โยมลองคิดดูไลฟ์สดที่โยมดูในขณะนี้เกิดจากไอเดียความคิด creative thought creative thinking ของ Mark Zuckerberg ผู้คิดค้น Facebook โยมลองคิดดูว่าอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ที่เรามีหูทิพตาทิพที่ส่งข้อความหาเพื่อนหาแฟนใหม่ในต่างประเทศเนี่ยแป๊บเดียวนี่มีจุดเริ่มต้นมาจาก creative thought หรือความคิดที่อยู่ข้างในของคน หรือที่เรียกว่าสังขารในขันธ์ห้าหรือที่เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ right thought ความคิดในทางดำริเป็นในทางที่ชอบ ในอริยมรรคมีองค์แปด จุดเริ่มต้นคือตรงนี้คือความคิดตรงนี้ แล้วความคิดมันสร้างโลก ความคิดนั้นแหละที่ชุบชูใจในยามที่เราท้อ ลองคิดดูว่าเวลาที่เราท้อ เวลาที่เราเหนื่อย ล้มแทบเป็นแทบตายในวันที่คนทั้งโลกหันหลังให้เรา เราแทบไม่เหลือใครเลย แต่ในสถานการณ์เลวร้ายเช่นนั้น ถ้าเราคิดบวกบอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราผ่านอะไรมาตั้งเยอะที่ผ่านมาตอนเป็นเด็กก็หกล้มเพราะขี่จักรยานแต่หกล้มเราก็ไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นมาใหม่ปัดฝุ่นออก ล้างบาดแผล แล้วจับจักรยานมาขี่ครั้งหนึ่ง แล้วการล้มครั้งนั้นทำให้เราเรียนรู้ว่าเราจะลุกขึ้นมาได้อย่างไร เราจะ balance ตัวเองยังไง ไม่ให้จักรยานมันล้มอีก เห็นไหมว่าความพยายามของเรานั่นแหละทำให้เรามีทุกวันนี้ หรือเรามี motto หรือเวลาเราเจ็บปวดที่สุด เราคิดถึงคำคมหรือจำคำคมได้ ถ้า ถ้าบินไม่ได้จงวิ่ง วิ่งไม่ได้จงเดิน เดินไม่ได้จงคลาน ทำยังไงก็ได้ให้เคลื่อนตัวไปข้างหน้ามาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ เห็นหรือยังว่าเราจะสุขหรือเราจะทุกข์ ตอนเมื่อเกิดความทุกข์กับเราเนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้ อยู่ที่สังขาร อยู่ที่ mindset ทัศนคติ หรืออยู่ที่ความคิด ดังนั้นเราเลือกเอาได้ ว่าเราเนี่ยจะใช้ความคิดเป็นอาวุธที่ทำร้ายเราเอง หรือจะใช้ความคิดเป็นสิ่งที่ชุบชูใจเรา เป็นสิ่งที่ทำให้เราสำเร็จ เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ขึ้นอยู่กับว่าเราจะคิดแบบไหน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าจิตเตนะนิยติโลโก โลกหมุนไปตามความคิด You are what you think คุณคิดยังไง คุณก็ได้คุณภาพชีวิตแบบนั้น ชีวิตของเราก็คือเงาของความคิด ดังนั้นดูความคิดของตัวเองให้ดี ที่ทุกข์นั่นเป็นเพราะเราใช้ความคิดของเรานั่นแหละ มาทำร้ายตัวเราเอง แล้วคนที่เจ็บปวดคนที่ทุกข์มันก็คือตัวเราเอง ไม่ใช่หมาที่ไหน แต่มันคือตัวเราเองนั่นแหละ เลิกปล่อยให้ตัวเองเสียใจ เลิกทำร้ายตัวเองได้แล้ว เลิกอกตัญญูโดยการใช้ความคิดมาทำร้ายตัวเองได้แล้ว กตัญญูกับตัวเองบ้าง คิดดีเชื่อมั่น เห็นคุณค่าในตัวเองบ้าง เพราะคนที่อยู่กับเรามาตลอดก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ไม่ใช่ใครที่ไหนในวันที่ล้มลงในวันที่เจ็บปวดในวันที่ไม่มีใครเข้าใจเราเลย ก็มีตัวเรานี่แหละ ขันธ์ห้านี่แหละ รูปนามนี่แหละ physical body and mental body นี่แหละ ที่อยู่กับเรามาตลอด ดังนั้น confidence in yourself เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง นี่คือหนึ่งในข้อของพละห้า ที่ทำให้เรามีขุมพลังและกำลังใจนั่นเอง ดังนั้นในหัวข้อคิดอย่าให้เป็นภัยในมาตรของนักวิชาการนะในบ่ายวันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ ต่อไปเราจะได้พบกับดอกเตอร์พระมหาสันทัศน์นะ
เรามาฟัง หัวข้อสุดท้ายนะ ใจอย่าให้เป็นทุกข์นะ ใจอย่าให้เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานนะสำคัญที่ใจนะ ใจเราคิดดีพูดดีนะ การกระทำ ก็จะเราออกมาดีนะ ถ้าใจเราไม่ดี การกระทำการแสดงออกของเราก็ไม่ดี นั่นหมายความว่าใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญใจนั้นเป็นประธานที่เราจะเฝ้าดูแล นัใจอย่าให้เป็นทุกข์เนี่ย ก็คือการที่เราเรียนรู้ที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ปล่อยวาง ไม่เช่นนั้นเนี่ย การที่เรามาโต้เถียงกันเพื่อที่จะเอาชนะเนี่ยมันก็จะทำให้ใจเราเป็นทุกข์นะ มีเรื่องราวอันแสนงดงามนะของอดีตปลัดกทมนะ ก็จะยกมาเล่าเล่าให้ญาติโยมได้รับฟังเพื่อเป็นข้อคิดคติธรรมใน เย็นวันนี้ว่า มีเรื่องราวเป็นอย่างไรก็เรื่องราวมีอยู่ว่า คุณโยมท่านนี้ก็ขออนุญาตเอ่ยนามว่า รองศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ บุญนำทานสำริดนะรองรองศาสตราจารย์บุญนำทานสำริดซึ่งเป็นอดีตปลัดกทม ซึ่ง เรื่องราวอันแสนงดงามของคุณโยมเนี่ยได้ได้เล่า ได้ได้อาตมาได้รับฟังมาว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณโยมเนี่ย มีหมวกใบหนึ่งหมวกใบนี้คุณโยม ท่านรักมากๆเลยนะ รักมากๆแล้วก็เวลา ปัจจนิดที่ว่าได้สวมหมวกใบนี้แล้วเกิดความมั่นใจนะคุณโยมนะเพราะว่าเป็นหมวกที่เขาเรียกว่าเป็นหมวกตัวเก่งเลยที่คุณโยมท่านรักและชอบมากๆเลยแล้ววันหนึ่งก็ซักหมวกใบนี้นะ เขาเรียกว่าซักอย่างดีเพื่อที่จะเอาไปออกงานนะ และ ปรากฏว่า ตอนซักเสร็จแล้วก็ก็ไปทำงาน ก็เลยสั่งสามีไว้นะว่า ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะอาจจะมีฝนตกนะ เดี๋ยวอาจจะมีฝนตกช่วย เก็บหมวกให้ด้วย แล้วก็สั่งสามีอย่างดีเลย ปรากฏว่า ตอนเย็นกลับมาเนี่ย ฝนก็ตกพอดีเลย แล้วก็เห็นว่า หมวกใบตัวเก่งของตัวเองเนี่ย ยังตากอยู่ข้างนอกอยู่ อาจารย์บุญนำทานสำเร็จก็ตกใจและอุทานว่าตายละ แค่คำว่าตายละแค่นี้ แกสติแกตั้งได้ปุ๊บแกกลับมาอยู่กับตัวเองว่าแค่คำว่าตายละ ก็นึกแวบถึงตัวเองว่า กลายเป็นว่า เรารักหมวกมากกว่า การใส่ใจต่อสามี สติมันตั้งได้พอกลับมาปุ๊บ <coughs> ก็เลยนึกถึงตัวเองว่าโอ้เราให้ความสำคัญ หมวก มากกว่าสามีของเราพอสติมันตั้งได้ สติมัน ทำให้รู้สึกตัวพุทธสติปัญญามันเกิดขึ้นทันทีเลยคนโยมตั้งสติได้ว่าโอ้หมวกเนี่ยมันก็เปียกได้แต่ใจของคนเนี่ยถ้ามีอะไรมากระทบมันก็จะทุกข์นาน พอคิดได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย แค่คำอุทานก็ว่าตายละแค่นี้เนี่ยก็สงบทันที นี่จะเห็นได้ว่า ถ้าเกิดว่า สติไม่มาเนี่ยปัญญาไม่เกิดแน่นอนอาจจะ เป็นประเด็นในการโต้เถียงกันต่อไปว่าก็จะมีประเด็นใหม่ขึ้นมาว่า กลายเป็นว่าเราก็จะหาคนผิดแล้วก็ ต้องมีคนถูกเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรา ตั้งประเด็นในการถาม ในการโต้เถียงหาคนผิดคนถูกกันเนี่ย เราลองกลับมาถามตัวเองว่าเราอยากจะมีความสุขหรือเราอยากจะเป็นคนถูก นะโยมนะ เราอยากจะเป็นคน เราอยากจะมีความสุขหรือเราอยากจะเป็นคนถูก แต่เมื่อไรก็ตามเราต้องการเป็นคนถูก เราจะไม่มีความสุข แต่ถ้าเมื่อเรามีความสุข เราไม่จำเป็นต้องหาคนถูก นี่คือเป็นเรื่องของจิตใจทั้งนั้นเลย ฉะนั้น เรากลับมาดูแลจิตใจของเรา ใจนั้นสำคัญมากๆให้ความใส่ใจในการดูแลจิตใจของเรา และ ใจของเราอย่าให้เป็นทุกข์เนี่ยก็คือการที่เราให้ความสำคัญกับความสุข อย่าให้ความสำคัญกับการเป็นคนถูกเมื่อไรก็ตามที่โยมเน้นย้ำไปที่ว่า ต้องการเป็นคนถูก ความสุขจะหายไปนะลองถามตัวเองว่าโยมอยาก เป็นคนถูกหรืออยากจะเป็นคนมีความสุข นะฝากให้เป็นข้อคิดให้กับคุณโยมในวันนี้ก็ขอเจริญพร
ไม่ธรรมดานะ อยากเป็นคนมีความสุข หรืออยากเป็นคนที่มีแต่ความถูกต้อง ยึดติด ยึดติดอะไรมากไปก็ทุกข์นะแม้แต่ยึดติดความดีก็ความดีกัด ยึดติดความถูกต้องทำตัวเป็นไม้บรรทัดไปไหนก็ไม้บรรทัดไปวัดเขาไปทั่ว <laughs> ถ้าตัวเองถูกแล้วคนอื่นก็ผิดหมดโอ้ยคนอย่างนี้มีเยอะแยะไปไปวัดก็ไม้บรรทัดไปวัดหลวงพ่อ โยมหลายคนเนี่ยหลวงพ่อพูดอะไรเนี่ย บางคนก็เนี่ยพงกหัวเออเห็นด้วยเห็นด้วยแต่ผมเคยเห็นนะ โยมบางคนเนี่ยหลวงพ่อพูด นั่งเอออยู่น่ะ <laughs> คือคือนั่งแล้วไม่เห็นด้วยกันอะไรสักอย่างถามว่าทำไมเพราะว่า เขาเก่งอ่ะเขาเก่ง เออคนบางคนเป็นอย่างนั้นนะไปที่ไหนก็คนอื่นนะไม่มีใครถูกเท่าฉันดอกคนอย่างนี้เขาเรียกว่าทำตนเป็นไม้บรรทัดอยู่ที่ไหนจะไม่มีความสุข โบราณท่านว่าถ้าอยากมีความสุขอ่ะแกล้งโง่บ้างก็ได้ โง่ไม่เป็นเป็นอย่ายากฝากให้คิด ทางชีวิตจะรุ่งโรจน์สดที่ผล ต้องรู้โง่รู้ฉลาดปราดเปรื่องตนโง่สิบหนดีกว่าเบ่งเก่งเดียวเดียวเห็นไหมคนฉลาดจริง ต้องฉลาดต้องรู้ว่าเมื่อไหร่จะพูด และเมื่อไหร่จะไม่พูด เมื่อไหร่จะแสดงความฉลาดและเมื่อไหร่จะแซงโง่ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีความสุขนะต้องเรียนรู้นะธรรมะ อย่างที่กล่าวมานี่แหละเพราะถ้าเรามีความเก่าแต่โบราณพระอาจารย์หยิบมาเล่าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะไม่ใช่ของพระอาจารย์นะ พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นภัยใจอย่าให้เป็นทุกข์เขียนคำนี้ลงไปในคอมเมนต์แทนการกดไลค์กดแชร์นะ ทุกวันน่ะให้มีข้ออรรถข้อธรรมเพิ่มขึ้นมาในชีวิตวันละหนึ่งข้อธรรมวันละหนึ่งข้อธรรมวันละหนึ่งข้อธรรม แค่เจ็ดวันนะโยมจะฉลาดขึ้น อย่างชนิดที่เรียกกันว่าไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ลองติดตามรายการธรรมะดูสิ ฟังธรรมะเรียนธรรมะตั้งใจจริงๆนะเอาสักเจ็ดวันน่ะ ถ้าไม่ฉลาดกว่าเดิมก็ให้มันรู้ไป ลองดูนะลองดูเราเริ่มจากเมื่อวานนะเมื่อวานให้เขียนข้อธรรมมา ว่าเมตตาที่สากลคือรักคนได้ทั้งโลกวันนี้พูดอย่าให้เป็นพิษคิดอย่าให้เป็นภัยใจอย่าให้เป็นทุกข์ลองดูสักเจ็ดวันนะมาเรียนธรรมะธรรมโม ทำตนเป็น นักเรียนน้อยๆของมหาวิทยาลัยชีวิต ใช้ช่วงเวลาโควิดที่ติดแงกอยู่กับบ้าน นะ โควิดทำให้เราติดแงกอยู่กับบ้านเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสมาเรียนธรรมะกันลองดูเถอะสักเจ็ดวันถ้ามันยัง ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะ ตัวใครตัวมัน <laughs> แต่พระอาจารย์เชื่อว่าเรียนธรรมะทุกวันโยมจะฉลาดขึ้นทั้งทางโลกทั้งทางธรรมอย่างแน่นอนเอาละในท้ายที่สุดนี้มารับศีลรับพรประจำวันกันนะ
อันนี้อ่านไปแล้วครับ
เอาละโยมทั้งหลายตั้งใจ รับพรนะ อโรคยาปารามาลาภาสันตุติปารามังทานังวิสาสปารมายตินิพพานังปารามังสุขังภวตุสัพพมังคลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเตภวตุสัพ ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต